ตอนนี้ก็ยืนเหงาๆอยู่ หน้าโรงแรมนะครับ โรงแรมอะไรเนี่ย เอเย่นเอามาทิ้งไว้ แอนนาคลาวพลาซ่านะครับ เครื่องลง ที่ Osaka นะครับ บินจากเมื่อคืนต่อที่ออกจากกรุงเทพมาตีหนึ่ง เราให้ไปต่อเครื่องที่ อินชอนเกาหลีนะครับ ไม่รู้จะประหยัดหรือยังไง หรือว่าไม่มี flight direct ก็ต้องไปตามนั้นนะครับ ไปรอเครื่องที่เกาหลีอีก 5-6 ชั่วโมง บินจากเกาหลีมา Osaka แค่ 2 ชั่วโมงเอง รอเครื่อง นานกว่าบินต่ออีก แล้วก็เขาก็พามาทิ้งไว้ที่โรงแรมเนี่ยนะครับ ประมาณ 6 โมงก็ ใกล้มืดแล้ว ไม่รู้จะไปไหนแล้ว ผ่านมานั่งรถผ่านมาก็ โอ้อยู่ในตัวเมืองเลย ผู้คนเดินกัน ขวักไขว่ น่าเดินเล่นมาก เหมือน มีสาว AV เดินอยู่เต็มถนน <laughs> น่ารักดีนะครับ สาวญี่ปุ่น แล้วก็ แต่ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้ว สถานีรถไฟฟ้าก็อยู่ หน้าโรงแรมเลยครับ สถานี ชินโกเบนะครับ station แต่ก็เราก็ไม่รู้หรอกมันไปไหนได้บ้าง จะไปตอนนี้ก็มืดแล้ว ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนแล้ว จะไปหาอะไรกินก็อิ่มแล้ว เขาจัดให้ เต็มที่แล้ว ก็แล้วเขาก็บอกว่าพรุ่งนี้ก็ต้องมารับแต่เช้านะครับ เรือเข้าแต่เช้า บอกตี 5:30 6 โมงเดี๋ยวจะมารับนะครับ ไปขึ้นเรือทำงานตามหน้าที่นะครับ วันนี้ก็คงทำได้แค่ เดี๋ยวก็ขึ้นไปอาบน้ำนอนผ่อนนะครับ โอเค คิดถึงนะจ๊ะ เบบี แอนสามใบเถา